เด็กที่ กูเลี้ยงมาแท้ๆไม่ยิงกู
ซ้ำครับซ้ำ
แม่งยิงเผาขนด้วย
เก็บปืนเลยมาโบ
ง่าย
ไม่ได้อายเก็บปืน
เออ
มาเอาอะไรบ้างไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้ปืนทรพี
ไอ้ปืนเว้ย แล้วหนูโตไปหนูจะมีชายแบบไหมอ่ะ
ไม่ต้องมา เก็บให้ดีเลย ไม่เลยทีนี้ไม่โอ้โหดำมืดเลย ไปหมด
หนูแสบตะปู
กลับบ้านไปเอายาแดงทาเอาทีเจอล่าเดี๋ยวก็หาย
เก๋จริงๆดื้อจริงๆเงียบเลยนะอย่าให้ได้ยินเสียงร้องอีก
เรียบร้อยไม่ยอมมาสิ
เงียบมากฮึบ อึบเลยอึบ นี่ อย่าสั่น เก็บอึบ อึบ
เฮ้ยอึ้งให้อ้วก
อย่าร้องนะ
กูรู้แล้วทำไมไม่หมายถึงตีมึงเป็นอย่างนี้นี่เองตอนเด็ก
มามองไอ้หนูคนนี้ดูแล้วก็มี เสน่ห์ โลโลโลเทสโลโลโอเค สวดทรงสันทัด มาดู ดู สวดทรงสันทัด เป็นเพราะมึงนี่หว่า ไปเลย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 
พระองค์ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
สวดทรงสันทัด ดูเท่ เจ้ามีเสน่ห์ จริงไอ้ดูใบหน้า ใบตา เห็นแล้วก็น่า เอ็นดู อยู่เฉยๆนะอย่าร้อง
องค์ราชบุตรระวังตัวนะเพคะ
ใบหน้าของทีฆาวุละไม้คล้ายกับมินทรา ที่จากไป
หนู
ง่วนง่วน
หนู
ขักทุย
มีขาคุยด้วยเบาๆ
หนู
ว้ายแม่มันไหนคุยหนูวะ พ่อดูดิพ่อดูมันดิ
ทำไม
จะพูดอะไร
ช่วย
พ่อไอ้เวรนี่มันตอแหลพ่อจะไปเลี้ยงมันนะ
ไอ้บางโกมึงเอาไม้มาเลยไม้มาไม้มา
โอ้พ่อทำอะไรหนูอีกอ่ะ
นี่มึงจะหยุดได้หรือยังนะกูจะตีมึงจริงๆแล้วเนี่ยมึงจะหยุดได้หรือมึงจะหยุดได้หรือยัง
พ่อทำอะไรหนูอีกอ่ะ โอ้ยตีมือกูด้วย ไอ้เวร โอ้ยกูเจ็บวะเนี่ย โอ้ยมันเขี้ยวว่ะ
ไปเลย ไปเลย
มันไล่หนูทำไมหนูเป็นลูกของพ่อนะ
มึงจะไปไหนก็ไปเลยมึงจะไปอยู่กับน้องมึงก็ไปเลย ไปนั่งเป็นคนดูนู่น
แม่งตีมือกู แม่หนูขอ 2,000 นะ ไอ้นี่ ขอบคุณครับ พวกมึงอ่ะมึงดู มึงเล่นกันให้ตาย มึงเล่นกันให้ตายพวกมึงอ่ะ